ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย ดวงโชคลาภของคุณวันนี้นะคะ โชคลาภของคุณวันนี้สำหรับคนที่ไปขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปขอ กับเจ้าแม่กวนอิมนะคะ พระแม่ลักษมีหรือขอจากพ่อแก่หรือกุมารนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภเข้ามานะคะ สิ่งที่คุณรอสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จ ใครที่รอเงินมีโอกาสได้เงินนะคะ ช่วงนี้หลาย ๆ คนกำลังมองหาช่องทางใหม่ ๆ ในการหาเงินด้วยนะคะ หลาย ๆ คนกำลังคิดที่จะเดินทางไป ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากต่างประเทศมาด้วยนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีแดง สีฟ้า แล้วก็สีม่วงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 016 นะคะ แล้วก็ 21 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ